สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม 300 กะลาดของพี่แชมป์300 ค่ะ เพื่อที่จะพาทุกท่านค่ะมารับชมกับคันนี้ค่ะ คันสีเทาคันนี้ค่ะ กับตัว Honda Civic Type R FL5 ค่ะ ราคาค่ะอยู่ที่ 4,190,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า คันนี้สวยยังไงและพิเศษยังไงกับตัว Honda Civic Type R ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าในตัว Honda Civic Type R จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเท่านั้นในรุ่นนี้และก็ยังเป็นรถนำเข้าด้วยจากประเทศญี่ปุ่นเลยนี่มีสัญลักษณ์ของตัว Honda ที่เป็นสีแดงเด่นวับมาตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลย แล้วก็จะมีตัวฟอนต์ที่เป็นสีเงินค่ะ หรือที่เขาเรียกกันเป็นแบบว่าสีโครเมียมนั่นเอง มีตัวสัญลักษณ์ของ Type R ค่ะ มีตัวฟอนต์สีแดงด้านหน้า และยังมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้ามาให้อีกด้วยค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าหรือว่าช่องระบายอากาศทางบริเวณด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ ยาวจนถึงตัวไฟด้านหน้าเลย มาที่กันชนด้านหน้ากันก่อนค่ะ ทางฝั่งกันชนก็รับกับตัวสีรถที่เป็นสีเทาแบบนี้มากเลย สีจริงสวยมากๆเลยค่ะทางฝั่งด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีดำเงางะสเกิร์ตใหญ่มาก ยาวมาก ใหญ่และยาวมากๆเลยกับสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ตัวตะแกรงด้านหน้าก็จะเป็นแบบลวดลายแบบรังผึ้งนะ มาดูด้านบนก่อนที่จะไปไฟหน้าค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าของห้องเครื่องยนต์ค่ะ พร้อมระบายความร้อนของห้องเครื่องยนต์ด้วยนะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เครื่องยนต์เล็ก แต่ให้แรงม้ามา 330 แรงม้าค่ะ 420 นิวตันเมตร ไฟหน้าค่ะ นี่ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะ เป็นไฟหน้าที่สวยมากๆเลย มีทั้งไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวค่ะ นี่อยู่ทางฝั่งด้านหน้า แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นเดียวกันกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำเงา มีปีกรับด้านข้างที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มาดูที่ล้อด้านข้างกันค่ะ จัดเต็มมากกับรถคันนี้ นี่ ตัวยางจะเป็นยางมิชลิน Pilot Sport ค่ะ สเปคยางค่ะ จะอยู่ที่ 265 ค่ะ ทับ 30 ZR19 เป็นล้อขนาด 19 นิ้วที่สีดำสวยมาก ๆ เลย แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้ายังเป็นเบรก Brembo ด้วยนี่สีแดงเลย จะบอกว่าคันนี้สีแดงทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวดิสเบรกหรือว่าภายในตัวรถก็เป็นสีแดงด้วยค่ะ อันนี้เขาทำออกมาให้ช่วงล่างการขับขี่ปรับเปลี่ยนให้ออกมาขับขี่สนุกมากขึ้นนั่นเอง ก็สามารถลงแข่งในสนามได้ด้วยนะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ พร้อมระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกลางด้วย ทางฝั่งด้านบนกับหลังคาด้านบนนี้สวยมากเลยนะ สีเทาเลย มีตัวเสาสีดำเงาเงาแวบมาเลยเห็นไหมแค่อาจีจับไปก็จะเป็นรอยนิ้วมือเลย เพราะว่ารถคันนี้ใหม่มากๆค่ะ มาดูด้านล่างกันก่อน ทางฝั่งด้านข้างค่ะ กับสเกิร์ตด้านข้างนะ เป็นสีดำค่ะ จนถึงด้านหลังที่มีปีกใหญ่ ๆ แบบนี้ สวยนะ มันเป็นการ ทำรูปทรงออกมาเพื่อให้เราขับขี่ได้โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเอง เป็นตัวตัดออกมาแบบนี้เพื่อรับลมให้ระบายไปถึงล้อด้านหลังค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะมาทางฝั่งของผู้โดยสารให้ใช้งานด้วยค่ะ ด้านหลังของผู้โดยสารก็จะเป็นตัวด้ามจับยาวๆเข้ามาแบบนี้เลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงใหญ่มาก เปิดขึ้นมาฝาถังใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะรองรับนี่เลย ไม่ว่าจะเป็น E10 ETB E22 อันนี้จะเป็นตัวน้ำมันที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ของเราก็สามารถเลือกใช้ตาม การขับขี่ของเราได้เลยล้อด้านหลังก็จะเป็น Pilot Sport เหมือนกัน เป็นยางมิชลินค่ะ มาที่นี่ เอกลักษณ์ของ Honda Civic Type R ก็คือนี่ค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังที่ใหญ่มาก ยาวมาก แล้วก็แค่ก้านตรงเนี้ยก็ดูแข็งแรงและดูใหญ่ด้วยนะ เป็นสีดำเงา มีปีกครอบด้านข้างด้วย ตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหลังกับกระจกเต็มบานขนาดใหญ่ค่ะ มีไฟคาด สีแดงด้านท้าย ตรงห้องสัมภาระท้ายค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบรูปแบบแบบว่าสวยนะ สีแดง ไฟเบรกแบบ LED นะ แล้วก็จะมีไฟหลอด ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟถอยนั่นเองค่ะ มีตัวฟอนต์ Type R ตัวนี้เป็นแบบรมดำนิดๆ มีตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง แล้วก็อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Honda Civic Type R คือท่อค่ะ ท่อ 3 ใบ แต่เวลาสตาร์ทไม่ได้เสียงดังอย่างที่คิดเลย นิ่มและนุ่มมากๆเลยค่ะ กับคันนี้ แล้วก็จะมีตัว diffuser ที่เป็นสีดำเงา มีเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายกัน เปิดมากว้างขวางกับห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ เก็บของจุของได้เยอะนะ ถ้าไม่บอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ดูสปอร์ตนะ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันได้เลย นั่งแล้วก็เปิดขึ้นมาได้ค่ะ นี่เลยเราเปิดให้ดูแบบนี้เลย เก็บของจุของได้เยอะและยังพับเบาะผู้โดยสารได้อีก ก็ถือว่าทำได้ออกมาสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า ให้ดูล้อกันอีกครั้งหนึ่ง ล้อด้านหลังค่ะกับยางมิชลิน Pilot Sport นะ ด้านหลังก็จะเป็น265 ค่ะทับ30 ZR19 ค่ะ ด้านหลังเป็นดิสเบรกนะ สีแดงแบบนี้นี่แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของ Honda ที่เป็นสีแดงค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกัน ทางฝั่งภายในห้องผู้โดยสารก็ก้าวเข้าไปแบบว่ารถเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ จะบอกว่าเหมือนก็ไม่ได้เนาะต้องบอกว่าใช่เลย แล้วก็เป็น Alcantara ค่ะ คุณผู้ชม เป็น Alcantara สวยแบบนี้เลย นั่งแบบนิ่มๆ นั่งแบบเป็นลูกคุณหนูได้เลย แล้วก็ ไม่ใช่แค่ Alcantara แค่บริเวณเดียว มันเป็น Alcantara ทั้งเบาะเลย เดินด้ายสีแดง แล้วก็ที่ชอบก็คือนี่ค่ะ belt ยังเป็นสีแดงค่ะ belt ยังเป็นสีแดง พรมก็เป็นสีแดงด้วย แต่พรมตรงนี้พี่แชมป์แจ้งมาว่าทำการใส่พรมเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เข้ากับตัวเบาะแล้วก็ belt นั่นเองค่ะ เป็นสีแดงด้วย อันเนี้ยพรมอันเนี้ยมูลค่า 30,000 กว่าบาทเลยนะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง ให้ใช้งาน นอนไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ การนอนนอนได้สบายสะดวกแล้วก็นุ่มด้วย ไม่ต้องขออะไรเลยขอหมอนใบเดียวพอ ถ้าเป็นอาจินะก็ขอหมอนใบเดียว เพราะว่าตัวเบาะตรงนี้มันทำออกมาให้เราสัมผัสผิวสัมผัสได้ลื่นมือแล้วก็นุ่มด้วยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน มีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารแสงสีขาวค่ะ นี่ก็จะมี accessory มีอะไรที่แบบสวยมากๆเลย มาที่ประตูด้านข้างกันค่ะ ประตูด้านข้างก็จะเป็น Alcantara ด้วยนะ ที่เท้าแขนก็เป็น Alcantara เดินด้ายสีแดงค่ะ มีปุ่มกด แล้วก็มีการตกแต่งบริเวณประตูด้านข้าง ตัวเปิดเป็นสีเงินค่ะ มีช่องลำโพงเล็กๆ แล้วก็ด้านล่างด้วย สามารถวางของด้านข้างได้ค่ะ มาที่ฝั่งของคนขับค่ะ ประตูทางฝั่งด้านนี้มีกุญแจอัจฉริยะมาด้วยนะ สัญลักษณ์มาเลย สามารถเปิดการใช้งานได้ แล้วก็นี่ค่ะ ให้ดูประตูด้านข้าง เพราะว่ามีไฟ ambient light ด้วย ตัวนี้ หลอดเป็นสีแดงนะ <laughs> แต่ เราสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีไฟ ambient light ได้ ตัวเปิดเป็นสีเงิน มีตัวปรับกระจกพับกระจกกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัติบานค่ะ บานหน้า ไม่ว่าจะเป็นบานคนขับ แล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารนั่นเองมีตัวที่เท้าแขน Alcantara เดินด้ายสีแดง มีช่องวางขวดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก้าวเข้าไปดูด้านในผู้โดยสารกัน ทางฝั่งของผู้โดยสาร เราเข้ามานั่งแล้วเบาะก็จะเป็นเบาะ manual นะ เพื่อให้เราขับขี่ได้สะดวก ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย มันเป็นรถที่ไม่ใช่แค่ขับขี่บนท้องถนน สามารถเอาลงแข่งในสนามได้กับ Civic Type R นะ แล้วก็พวงมาลัยยังเป็น Alcantara ด้วยค่ะ พวงมาลัยเป็น Alcantara ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยเราสามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ ปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ได้เลย พวงมาลัยนุ่มมาก ไม่ได้เหมาะแค่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะ คุณผู้หญิงก็สามารถเลือกใช้งานตอบโจทย์ได้ ขับขี่ได้แบบเท่ในแบบผู้หญิงของเราเลย เป็นผู้หญิงแกร่งไปเลยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาด้านนี้ค่ะ ก็จะมีช่องปรับอากาศลวดลายรังผึ้งแล้วก็สามารถใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่ไว้ใส่การ์ดนั่นเองที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างก็จะมี ระบบต่างๆในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปิดระบบเซ็นเซอร์ ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ปุ่ม Push Start ค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์อยู่บริเวณด้านหน้าด้านนี้เลยค่ะ นะคะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ว่าใน Honda Civic Type R คันนี้มีอะไรให้เราเล่นกันบ้างค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะมารับชมภายในตัวรถของ Honda Civic Type R คันนี้กันค่ะ เพราะว่าคันนี้ค่ะขับมาจากท่าเรือเลย ลงเรือมาปุ๊บมาถึงโชว์รูมถ่ายให้ดูก่อนใครเลยค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำการสตาร์ท ให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ กับตัว Honda Civic Type R ค่ะ นี่ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ เป็นจอสีใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่มีเข็มแล้วนะ ทางฝั่งด้านซ้ายด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์และอัตราเร่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นระบบ cruise control ค่ะ พวงมาลัยรักษารถให้อยู่ในช่องทางหรือว่าการ setting ตั้งค่าต่างๆค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Honda ค่ะ ที่เป็นโลโก้ตัว H พื้นหลังสีแดงค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ และเดี๋ยวเรามารับชมกันกับฝั่งตัวหน้าจอสัมผัส หรือว่าหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางกันค่ะ ทางฝั่งในตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน แล้วก็เมนูเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ในการใช้งาน Wi-Fi หรือว่าจะเป็นยังมี Honda Total Care ด้วยนะ นี่ Honda Total Care อันนี้ก็สามารถดูการใช้งานต่างๆได้เลยแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เชื่อมต่อนะ มีทีวี มี FM มีการใช้งานของตัวหน้าจอที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนค่ะ มี Lock R ค่ะ Honda Lock R คันนี้ยังบอกว่าใหม่มากๆเลย ยังไม่ได้ทำอะไรกับระบบต่างๆในนี้เลย นี่ ตัวนี้จะเป็น map นะการใช้งานฟอนต์เป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยมี Audio Sound นี่ค่ะ ก็ให้เราใช้งานไม่ว่าจะเป็น FM AM USB เพิ่มเสียง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Bluetooth Audio ค่ะ มีทีวีด้วย การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ นี่เลยในตัว Honda Civic Type R ตรงนี้นี่มีตัวช่องปรับอากาศค่ะ ที่เป็น 2 ช่องด้านข้างตรงนี้ แล้วก็จะมีการตกแต่งค่ะ ลวดลายของตะแกรงแบบรังผึ้งมาด้วยนี่เลย แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินทางฝั่งด้านล่าง จะเป็นระบบปรับอากาศระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนการความต้องการได้เลย มีแสงด้านหลังด้วย มีหน้าจอดิจิตอลค่ะ ให้ได้ดู ทางฝั่งด้านล่างก็จะมี power outlet charge มีพอร์ต USB 2 พอร์ตให้ใช้งานค่ะ สามารถวางสมาร์ทโฟนด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่ค่ะ เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์ manual นะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเอง มีตัวฟอนต์สีแดงชัดเจนเลย ทางฝั่งด้านนี้นะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบว่า Alcantara นะ สีดำ แล้วก็จะเป็นการเดินด้ายสีแดงนั่นเอง โอ้คันนี้บอกว่าด้านในทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลย แม้กระทั่ง belt นั่นเอง มีตัวโหมดการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Plus R Drive Mode ต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันโหมด Comfort โหมดสปอร์ตนี่ค่ะ นี่ก็จะมีอีกหนึ่งโหมดที่ให้ใช้งานด้วย มี Plus R ด้วย ก็เป็นโหมดที่แรงเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก อันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแสดงผลหน้าจอข้อมูลมาตรวัดด้านหลังตรงนี้ เปลี่ยนตามสีการขับขี่นั่นเองค่ะ สีแดง อ่ะ โหมด Comfort ก็แบบนุ่มเบาสบายก็จะให้เป็นสีฟ้าไปนั่นเอง ก็จะมีขึ้นหน้าจอบริเวณด้านนี้ด้วย เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮค่ะ มีช่องวางขวดน้ำ2ช่องค่ะ ตัวกุญแจยังใหม่ๆเลยนะ ให้มา 2 ดอกแบบนี้เลย ให้กุญแจกลับบ้านไป 2 ดอกแบบนี้เลย แล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลางก็เป็น Alcantara ค่ะ เดินด้ายสีแดงด้วย นี่มีช่องวางเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้วางแบบนี้ได้สะดวกเลยนะ ก็ใครที่ชอบรถที่เป็นสไตล์แบบนี้ก็ลองมาดูได้ค่ะทางเบาะทางฝั่งของผู้โดยสาร เป็นเบาะที่พร้อมแข่งเลย เป็น Alcantara เต็มแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะ Alcantara เต็มเลยนะ แล้วก็ตัวข้างบนจะเขียนตัวฟอนต์ว่า Type R ค่ะ สามารถปรับแบบ manual ได้นี่ปรับขึ้นมาแบบ manual หรือว่าจะปรับเลื่อนแบบ manual แบบนี้ได้เลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าของผู้โดยสารค่ะ เห็นไหมว่ามีสัญลักษณ์บอกแล้วก็มีตัวเลขบอกว่าคันนี้คันที่ 4106 ค่ะ เลขสวยอยู่นะ เลขข้างหลัง 06 ตัวนี้สวยอยู่ แล้วก็จะมีตัว Type R มี Civic เขียนบอกด้านล่าง เห็นที่เป็นสีแดงๆตรงนั้นค่ะ เวลาเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะ ต้องการทุบกระจกหรือว่าต้องการทำให้กระจกบานใดบานหนึ่งแตก สามารถใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินด้านล่างตรงนี้ได้เลย เป็นสีแดงนะจะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ภายในรถค่ะ ด้านบนที่บังแดด มันใหม่ๆซิงๆมากเลยนะ แม้กระทั่งถุงที่ติดกับตัวกระจกด้านนี้หรือว่าที่บังแดดเนี่ยยังไม่ได้เอาออกเลยนะ มีกระจกให้ใช้งานทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อยากให้รถมันดูใหม่เรื่อยๆนะ ไฟส่องสว่างเป็น LED ค่ะ เป็นแสงสีขาวด้านบน มีปุ่มสัญญาณฉุกเฉินค่ะ สามารถพูดคุยได้ แล้วก็นี่ กระจกมองหลังค่ะ เป็นแบบแมนนวลนะ ปรับได้เลย ดูได้แบบสะดวกค่ะ ดูทัศนวิสัยด้านหลังได้อย่างเต็มกระจกตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นตัว Honda Civic Type R ค่ะ เป็นตัว FL5 นั่นเอง และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ กับ Honda Civic Type R คันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะ นี่เลยเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะ แต่แรงม้าอยู่ที่ 330 แรงม้าค่ะ โอ้จะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เล็กแต่แรงม้าใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมหน้าตาของเครื่องยนต์กันนี่เลยนะฝากระโปรงเบาๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็หน้าตาของเครื่องค่ะใน Honda Civic Type R เห็นเครื่องไหมเป็นตัว ฝาครอบเครื่องที่เป็นสีแดงด้วย ยังมีตัวลาย Kevlar ค่ะ บริเวณฝาครอบเครื่องแล้วก็สัญลักษณ์ของ Type R ค่ะ นี่ โหสุดยอดมากๆเลยกับ Honda Civic Type R คันนี้ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 330 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดในรุ่นนี้ค่ะ ในตัว Honda Civic Type R ดูแค่เกียร์ ก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่มาพร้อมกับแรงม้า 330 แรงม้าที่ขับขี่ได้ดีมากๆเลยค่ะ เห็นสกู๊ปด้านบนไหมนี่ สามารถปรับระบายความร้อนด้านบนตรงนี้เพื่อระบายอากาศได้ด้วยตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยค่ะ คันนี้ค่ะย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยู่ที่ 4,190,000 บาทค่ะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามารับชมค่ะ รถคันจริงค่ะ ได้กับทางโชว์รูม 300 กาลาดของพี่แชมป์300 ได้เลยค่ะ ย้ำอีกทีว่าสีนี้สวยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะสีเทาที่เหมือนกับตัวเขาเรียกสีเทาแรมโบนั่นเอง คันนี้เลย ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ มาได้ที่โชว์รูม 300 กะลาดค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม 300 กะลาดของพี่แชมป์ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับตัว Honda Civic Type R คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ แล้ววันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย รองเท้าบีบี จากสรรสร้างเพื่อสังคมไทย